พอดีได้รับคำถามจากนักเรียนในคอร์สนะคะ ถึงวิธีการแก้ไขขากางเกงนะคะ ตัวเนี้ยได้รับโจทย์ก็คือเขาต้องการเก็บเข้านะคะ อยู่ที่ 1 นิ้ว หน้าตาของกางเกงค่ะ ก็คือจะเป็นกางเกงคาโก้นะคะ มีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ บริเวณขากางเกงค่ะ ก็คือจะเป็นมีแถบเรืองแสงแบบนี้นะคะ คือแถบเรืองแสงตรงเนี้ยค่ะ ด้านข้างเนี้ยเขาจะไม่ได้มีรอยต่อนะคะ ตรงเนี้ยไม่มีรอยต่อเลย เขาจะเย็บแบบรวบไปเลยค่ะ รอยต่อเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ นี่เลย เวลาที่เราค่ะจะเก็บขาเนี่ยเราก็ต้องดูโครงสร้างแพทเทิร์นเดิมก่อนเนาะว่าเราค่ะจะเก็บแบบไหนเพื่อให้กางเกงนะคะไม่เสียทรง แล้วก็มีข้อจำกัดของกางเกงตรงไหนบ้างที่เราค่ะ จะไม่ยุ่งจะไม่แตะนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการทำงานของเราเนาะ อย่างกางเกงตัวนี้อย่างที่บอกไว้ว่าด้านข้างมีกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วก็มีแถบตรงนี้ซึ่งเป็นข้อจำกัด แล้วก็โจทย์ที่ได้รับอะค่ะ ลูกค้าเนี่ยต้องการเก็บแค่อยู่ที่ 1 นิ้วเอง ฉะนั้นนะคะเราสามารถเลือกเก็บจากขาด้านในนะคะ ตรงนี้ได้เลย แต่ทีนี้ก่อนที่เราค่ะจะมาเก็บจากขาด้านในเพื่อนๆเห็นเส้นที่อันขีดให้ดูป่ะ เส้นสีชมพูค่ะ 1 เส้น แล้วก็เป็นเส้นสีม่วงตัวนี้นะคะ 1 เส้น ตรงนี้ค่ะอันไม่ได้เขียนผิดนะคะ คืออันตั้งใจเขียนให้ดูเลย เพราะว่ากางเกงตัวนี้ที่นักเรียนส่งมาให้ดูค่ะ ก็คือ ส่วนของแพทเทิร์นขากางเกงด้านหลังนะคะ มันใหญ่กว่าชิ้นหน้านะคะ ฉะนั้นนะคะตะเข็บเนี่ยมันจะถูกเบียดออกมาด้านหน้านิดนึง มันจะไม่ได้อยู่ตะเข็บด้านข้างตรงสองฝั่งแบบนี้ ฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราดูแล้วหน้าตาโครงสร้างแพทเทิร์นนะคะ เป็นแบบนี้ อันแนะนำว่าเราค่ะเลือกเก็บจากแพทเทิร์นชิ้นหลังมากกว่าชิ้นหน้าค่ะ งานจะได้ไม่เสียทรง แล้วก็แพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ มันจะได้ไม่ถูกเย็บนะคะ เก็บเข้าไปเยอะนะคะ ขั้นตอนแรกที่จะทำค่ะ ก็คือเลาะส่วนของหว่างขาตัวนี้นะคะ ออกก่อน ตรงนี้นะคะ เลาะออกมาเลย เลาะจนถึงบริเวณเป้ากางเกงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ กลางเป้าตรงนี้ เลาะให้แยกออกจากกันก่อนเลยค่ะ พอหลังจากที่เราค่ะเลาะแยกออกมานะคะ แล้วก็ให้เราค่ะ เกลี่ยนะคะ ขากางเกงค่ะ ส่วนของด้านหลังเนี่ย เกลี่ยออกไปเลย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เหมือนที่อันวาดให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ 1 นิ้วใช่ไหม โจทย์ที่เราได้รับค่ะ ก็วัดจากตรงนี้นะคะ เข้ามาเลยค่ะ อยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็วัดมาตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ 1 นิ้วค่ะ แล้วก็ส่วนของด้านบนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ ไล่ลงมา โดยใช้ไม้โค้งสะโพกอะค่ะ โค้งนะคะ โค้งเส้นให้มันเชื่อม ตรงนี้ค่ะ โค้งเส้นตรงนี้ให้มันเชื่อมลงมา ตรงนี้ แล้วก็โค้งเส้นนะคะ ให้มันเชื่อมลงมาตรงนี้ค่ะ จนสุดปลายเลย จะได้แบบนี้นะคะ เวลาที่เราเก็บนะคะ อันไม่แนะนำให้ยุ่งกับเป้าตรงนี้เลย เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่ะไปยุ่งกับเป้าตรงนี้ คือส่วนของเป้าหน้าเป้าหลังตรงนี้ค่ะ ใส่แล้วก็มันจะเกิดการรั้ง ฉะนั้นนะคะ เป้าเนี่ยค่ะ ห้ามยุ่ง เราจะไล่ตั้งแต่ส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากเป้าเนี่ยไล่ลงมา ค่อยๆเฉลี่ยนะคะ ลงมาแบบนี้ โค้งลงมาค่ะ ตามสัดส่วนที่เราได้ขีดเอาไว้นะคะ ตรงส่วนตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้อง 1 นิ้วเป๊ะนะคะ อาจจะน้อยกว่า แล้วก็ไล่ตามทรงมาเลย ประมาณนี้นะคะ พอหลังจากที่เราค่ะขีดวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ไปเดินเส้นเย็บ เดินเส้นเย็บเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ทำการโค้งริมค่ะ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ งานออกมาก็จะสวย แล้วก็รอยต่อของแถบตรงนี้ค่ะ มันก็คือจะอยู่จากขาด้านใน ก็คือตามแบบเดิมของแพทเทิร์นเลยนะคะ งานจะออกมาสวยค่ะ วิธีการแก้กางเกงคาโก้นะคะ ที่เก็บเข้า1นิ้วก็ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เขาต้องการเก็บเข้ามากกว่านั้น มากกว่า1นิ้วนะคะ เราไม่สามารถเก็บจากขาด้านขาด้านในแบบนี้ค่ะ ได้แค่ฝั่งเดียวนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นค่ะ ทรงมันจะเสีย ถ้าหากว่าเขาต้องการเก็บเข้าเยอะจำเป็นค่ะ ที่จะต้องเลาะกระเป๋าออกเลาะแถบออกก่อน แล้วก็เก็บทั้งสองข้าง แล้วต่อจากนั้นค่ะถึงจะเย็บกระเป๋านะคะ กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็เย็บแถบค่ะ กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ โจทย์ที่ได้รับก็คือแค่1นิ้ว ก็สำหรับวิธีการก็ตามนี้ได้เลยค่ะ